ตามที่หลายๆคนรู้นะครับว่ามีปัญหากับค่ายเก่าค่ายเดิมทั้งพูดทั้งร้องไห้เลยพี่คือแบบว่ามันตันทุกอย่างแล้วคือผมนึกไม่เห็นใครผมก็เห็นเพื่อนคนนี้คือมันคิดอะไรไม่ออกอะพี่ตอนนั้นคือมันตันแบบในสมองมันตันผมคิดออกอย่างเดียวคือผมโทรหาเพื่อนเลยว่าเฮ้ย คือแบบกูอยากไปซ้อมกับมึงว่ะ คือกูไม่รู้จะไปไหนแล้วตั้งใจว่าเนี่ยเข็มขัดเส้นนี้ว่าจะเอาเป็นของขวัญให้ตัวเองวันเกิดด้วยครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789ทุกช่องทางนะครับรายการคุยมุมสังเวียนของเรากลับมาอีกครั้งครับวันนี้เนี่ยมาที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับอยู่แถวๆย่านเมืองนนท์เลยแล้ววันนี้เนี่ยมาพูดคุยกับนักมวยหนึ่งคนที่กำลังจะมีโปรแกรมครับในการขึ้นชิงแชมเปี้ยนของเวทีมวยราชดำเนินในรุ่นไลท์เวทนะครับ135 ปอนด์ตอนนี้อยู่กับแสงมณีครับสวัสดีครับ แสงมณีปัจจุบันเนี่ยใช้สีเสื้ออะไรแล้วเนี่ย
ก็สุดใดในเล่าเหมือนเดิมครับ
อ๋อยังเป็นของพี่หมานอยู่นะโอ้หลังๆนี่ต้องบอกว่าฟอร์มก็มีดีมีแย่สลับกันไป
ใช่ครับ ครับผม
นะแต่ว่างวดนี้เนี่ยได้โอกาสในการท้าชิงเข็มขัด
ครับ
นะครับกับสมิงเดชเนาะเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเป็นสมิงเดชนะแต่วันนี้เนี่ยผมมีเขาเรียกว่าเดี๋ยวน่าจะทราบข่าวแล้วแหละหลังจากที่คลิปนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
on air ออกไปก็คือได้เปลี่ยนคู่ต่อสู้ของแสงมณีเนาะก็เดี๋ยวมาไล่รายละเอียดกันพูดถึงการย้ายที่ซ้อมหน่อยจากที่ซ้อมอยู่ที่แถวรามมาที่จิตเมืองนนท์เนี่ยปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างบอล
ครับ ครับ ก็มันก็ไม่ได้ปรับเยอะครับแต่ คู่ปล้ำคู่ซ้อมมันก็พร้อมกว่าค่ายเดิมเยอะ
อืม ครับ
นะครับทั้งเรื่องการเข้มงวดทั้งเรื่องอะไรหลายๆอย่างทั้งเทรนเนอร์ทั้งอะไรครับมันก็
อืม
เปลี่ยนอยู่ครับเปลี่ยนอยู่แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแต่มันดีที่ว่ามีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะน้องๆแล้วก็เพื่อนอย่างหนึ่งนะเล็กช่วยซ้อมช่วยปล้ำ
โอ้โหเห็นหนึ่งล้านเล็กเนี่ยแบบรับบทป่าดันด้วยนะ
ครับ
นอกจากจะแบบช่วยจับเป้าแล้วเนี่ยโอ้โหยังแบบทำโซเชียลอะไรกันสนุกสนานเลย
ครับผม
พูดถึงกับหนึ่งล้านเล็กเนี่ยเรารู้จักกันมานานมากเลยเหรอ
รู้จักนานมากครับ
บอกว่าเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนระดับลึกซึ้งแบบไหน
ก็ รู้จักตั้งแต่ สมัยพ่อครับแล้วก็มารุ่นลูกแล้วก็รุ่นลูกก็คือรู้จักตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกันมัธยมต้นตั้งแต่โน่น
อืม อ๋อเคยอยู่โรงเรียนกันด้วยกัน
ใช่ครับเรียน
ที่ไหนอ่ะ
ที่มัญจาคีรีครับ
อ๋อที่ขอนแก่นเลย
เรียนที่โน่น ครับตั้งแต่เป็นศิษย์กันชัยเนาะ <laughs> ตั้งแต่ค่ายพ่อ
โอ้โหแล้วหนึ่งล้านเล็กตอนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหงแดงพ่อมาเปลี่ยนเป็นหงแดงครับมันก็หนึ่งล้านเล็กหงแดงอยู่นะแบบเปลี่ยนชื่อต่อยตามบ้านนอกเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวถ้าหงแดงฟอร์มดีเนี่ยต้องเป็นหนึ่งล้านเล็กเดี๋ยวราคาเดี๋ยวแพงเดี๋ยวขึ้นมาแพงแต่พอเป็นหนึ่งล้านเล็กดีแล้วเอ้ยกลับไปเป็นหงแดง
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้น ใช่ครับ
นะหนึ่งล้านเล็กเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยใช่ไหมตั้งแต่เด็กๆก็เห็นโอ้โหดูแลเราจังเลยนะ
ก็ดีมากครับดีมากครับก็ ใช่ครับก็รักกันครับรักกัน
ปัจจุบัน นะก็เคยต่อยกันมาด้วยตอนนั้นมันยังไงขออนุญาตย้อนอดีตหน่อยเดี๋ยวผมก็อยู่ในเหตุการณ์แหละแต่ว่ายังไงเนี่ยทำไมตอนนั้นโอ้โหเขาสดขึ้นมานะแล้วอยู่ๆมาท้าแสงมณีต่อยเฉยเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ครับก็เหมือนประมาณแบบว่า
ทางมวยนะมันหนีกันไม่ได้ด้วย
ทางมวยมันหนีกันไม่ได้ใช่ครับก็ต่อยไปก็เหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยก็เลยแบบ เหมือนบางทีก็ กลัวโดนข้อหาที่แบบว่าต่อยรู้กันเราก็เลยเดิมพันกัน เดิมพันกันไป1 ล้านบาทอันนั้นคือเดิมพันจริงๆเพราะว่ากลัวแฟนมวยหาว่าเดี๋ยวต่อยรู้กันอย่างนั้นอย่างนี้อีก
แต่เอาจริงเนี่ยคนไม่ค่อยรู้เนาะเพราะว่าไอ้ที่ว่าเรียนด้วยกันเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะ
เรียนด้วยกันนะครับเรียนด้วยกัน
เรียนมัธยมด้วยกันแล้วก็แต่ว่าพอเข้าเมืองกรุงเนี่ยก็แยกย้ายกันไป
ใช่ ใช่เพราะว่าผมมาอยู่13เหรียญมาอยู่กรุงเทพครับเขาก็ไปตอนนั้นเขาอยู่ไม่แน่ใจว่าสสมหมายมั้งครับไปอยู่สกลแล้วมาย้ายมาสสมหมายหรือเปล่าตอนนั้น
ช่วงนั้นนะก็ไม่รู้ว่าศึกไหนแต่เราอยู่กับน้าส่ง
ใช่ ใช่ครับ
นะตอนนั้นก็โด่งดัง
ผมก็มาอยู่ 13เหรียญแล้วก็มา ดังในกรุงเทพ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ต้องยอมรับนะ1 ล้านเล็กเนี่ยอาจจะดังสู้เราไม่ได้นะ <laughs> แต่ตอนนี้นี่เราต้องตามเขาหน่อยนะ
<laughs> ตอนนี้ต้องอาศัยเขาครับต้องอาศัยเขาแล้ว
ต้องยอมนิดนึงนะ พูดถึงการย้ายมาซ้อมจิตเมืองนนท์อีกนิดนึงแล้วกัน
ครับ
นะครับใครเป็นคนชวนใครก่อนหรือว่าทำไมบอลถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่
ทีแรก ตามที่หลายๆคนรู้นะครับว่ามีปัญหากับค่ายเก่าค่ายเดิมนะครับผมก็เลย คิดอะไรไม่ออกอะพี่ตอนนั้นคือมันตันแบบในสมองมันตันผมคิดออกอย่างเดียวคือ ผมโทรหาเพื่อนเลยว่า
ครับ
เฮ้ย คือแบบกูอยากไปซ้อมกับมึงว่ะ คือกูไม่รู้จะไปไหนแล้ว
คนแรกเลยที่เรานึกถึง
คือ1 ล้านเล็กครับ
โอ้โหนะเพราะก่อนที่ว่าแสงมณี
ครับ
เขาก็กลับมาจากรายการวันมาขึ้นรายการ5ยกอะไรเนี่ยหนึ่งล้านเล็กก็คอยสอบถามคุยกันตลอด
ใช่ครับก็โทรหากันตลอดตั้งแต่มวยรอบกันแล้วเขาถอนทำน้ำหนักไม่ได้แล้วมวยรอบ140
ครับ
แล้วผมก็ถามมันเรื่อยๆแล้วก็คือตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่อง ทั้งเรื่องใจเรื่องอะไรด้วยพี่ทั้งปัญหาเรื่องค่ายเก่าด้วยผมตันมากเลยตอนนั้นผมปรึกษา พ่อปรึกษาอะไรคือแบบทั้งพูดทั้งร้องไห้เลยพี่คือแบบว่ามันตันทุกอย่างแล้วคือผมนึกไม่เห็นใครผมก็เห็นเพื่อนคนเนี้ยคือมัน
ครับ
คือขอไม่เอให้หน่อยว่าอยากมาซ้อมกับมึงอะไรประมาณนั้น
โอ้โหนะก็ช่วยดูแลกันมาก็ตั้งแต่ไฟท์ที่ต่อยกับฝรั่งช่วงต้นปี
ครับ
ใช่ไหมก็ไฟท์นั้นก็เลยเริ่มมาซ้อมที่นี่แล้วใช่ไหม
ไม่เพิ่งมาซ้อมไฟต์สุดท้ายแต่กับมาดี
อ๋อก็มาดี้
ครับ
มาดี้เวน่า muaythai ที่ ช่วงปลายปี
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็ได้เก็บตัวยาวมาเลย
ใช่ครับ
ไฟท์ที่แล้วนู้นนะฮะที่ต่อย5ยกเนี่ยต่อยกับธนูเพชร
ครับ
นะฮะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยนะครับต้องเล่าให้แฟนมวยฟังก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยแสงมณีจะชิงแชมป์กับสมิงเดชเพราะว่าด้วยชื่อเสียงแสงมณีนะต้องยอมรับว่า
ครับ
ยังไงคนก็อยากดูแต่ว่าสมิงเดชเนี่ยล่าสุดนะครับนะแฟนๆน่าจะเห็นข่าวแล้วก็คือทำน้ำหนักไม่ได้ทำการถอนไปแล้วแล้วก็สละแชมป์ทำหนังสือส่งราชดำเนินไปแล้วผมเนี่ยวันนี้เนี่ยที่มาสัมภาษณ์กันเนี่ยนะครับก็มาบอกแสงมณีแหละ
ครับ
<laughs> ก็เพิ่งรู้นี่แหละ
ครับเพิ่งรู้
เอาเลยเพิ่งรู้เนี่ยไอตอนที่ผมพูดกับคุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็
เอาแบบ first impression เลยมาถึงก็คุยปั๊บเลยเนี่ย
รู้สึกอย่างก็ตกใจครับก็ตกใจที่แบบว่าเปลี่ยนผู้ชก
ครับ
จากที่เราซ้อมใส่สมิงเดชเราต้องมาเปลี่ยนว่าซ้อมใส่ธนูเพชรอีก
ต้องเปลี่ยน
ครับ
mindset ใหม่ต้องเปลี่ยนวิธีการซ้อมด้วยแต่เหลือเวลาประมาณเกือบเกือบเดือน
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ก็โอเคพูดถึงสมิงเดชถ้าข้อดีสมมุติว่าเราต่อยกับสมิงเดชเนี่ยเอาว่ายังไม่ได้ต่อยกันหรอกแต่ว่าเราแก้ไงไปตอนนั้น
ก็มันก็แข้งซ้ายครับผมก็พยายามดูไฟท์ที่ผมต่อยตะวันฉายเอาเทปตอนนั้นมาดูแล้วก็ศึกษาเทปน้อง สมิงเดชไฟที่ต่อยลานน้ำมูลมวยซ้ายด้วยกัน
ครับ
ผมก็พยายามแก้พยายามอะไรครับแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนไปหมดแล้ว <laughs> โละหมดแล้ว
โอ้โหข่าวร้ายเนี่ยคือเปลี่ยนคู่ชกแต่ว่าข่าวดีเนี่ยก็ยังเป็นตัวยืนในการชิงแชมป์นะครับ
ครับ ครับ
พูดถึงว่าเจอกับธนูเพชรไฟต์ก่อนเนี่ยเป็นยังไงจุดเด่นก็คืออะไร
จุดเด่นก็คือลูกแข็งแรงครับและลูก เขาสูงเขาใหญ่ นะครับนี่คือจุดเด่นของเขาแล้วก็อาวุธเขา มันก็รุนแรงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ร่างกายของแสงมณีเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับณปัจจุบันที่ต่อยกับธนูเพชรไฟต์ที่แล้ว
ที่ต่อยกับธนูเพชรมันผมให้สัก 70% แล้วกันเพราะว่าตอนนั้นผมเพิ่งกลับมา5ยกใหม่ๆแล้วก็เป็นการทำน้ำหนักรีดลงมา135ไฟแรกด้วย
อืม อืม ครับ
ครับมันก็และอีกอย่างมันมีเรื่องปัญหาต่างๆในค่ายเดิมด้วยผมซ้อมอยู่ค่ายเดิมนะครับก่อนจะออกมา
อ่า ครับ
อันนี้มันก็เป็นไฟต์สุดท้ายที่อยู่ค่ายเดิมแล้วก็
อืม
จากที่หลายๆคนรู้แหละว่ามันมีปัญหากัน
อืม
นะครับก็เลยทำให้ร่างกายมันก็ไม่ค่อยพร้อมเต็มร้อยเท่าไหร่ครับ
เรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ตีรวมๆว่าประมาณ
ใช่ครับ
70%
ครับ
แต่ตอนนี้นะก็ต้อง move on นะผมเชื่อว่าแสงมณีก็น่าจะ
ค่ะใช่
move on ได้ระดับนึงแล้วล่ะ
<laughs> ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นไฟต์ชิงแชมป์ด้วย
ครับ
มันก็มีเสียงแบบคอรหานะ
ครับ
แฟนมวยเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจใครได้เขาบอกแสงมณีฟอร์มก็ไม่ค่อยดีชนะมาอยู่แค่ทีเดียวแล้วยังได้ชิงเนี่ย สำหรับเราเราคิดว่าอะไร
โอ้แต่อย่างน้อยๆผมก็ยัง ชื่อแสงมณีก็คือ ก็ยังเป็นแต่ก่อนก็คือ ก็เหมือนแบบเป็นยอดมวยคนหนึ่งครับจากชื่อที่ผมสะสมมา135ผมก็เคยเป็นนะ135ของช่องทูแต่ก่อน
อืมอืม อ่าครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนหลายเส้นอยู่
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าผมถ้ามีโอกาสได้ชิงผมก็จะตั้งใจให้เต็มที่นะครับ
นะคือแสงมณีก็จะบอกว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีอาจจะดีไม่สุดก็จริงแต่ก็อย่าลืมชื่อเสียงเราสั่งสมมาตอนที่เป็นแชมป์ราชดำเนินเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นติดกันกี่รุ่นนะ
ครับ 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 3รุ่นครับ
ที่ชิงเลย
ใช่ครับ
ชิงกับใครบ้างรุ่นแรกนี่รุ่นอะไร
108ครับ108กระเด็ดขาดครับ
108ชนะเด็ดขาดปอพงสว่าง
ครับ ครับ
แล้วก็รุ่น112ใช่ไหม
112ชนะอินทรีขาวครับ
อินทรีขาวราชานนท์
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็115ครับ
115ชนะ
พระจันทร์ฉายครับ
โอ้โห115เนี่ยชนะพระจันทร์ฉายเลย
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เติบโตโด่งดัง
ครับ
135เนี่ยได้ของ True for You ก็ชนะไข่มุกขาวใช่ไหม
ไข่มุกขาวครับ
โอ้วันนั้นเนี่ยปิดห้องตั๋วเลย
ครับ
โดยชื่อเสียงต่างๆเนี่ยโด่งดังเป็นต้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนก็ยังอยากดูนะ
ครับ
ฮะกับการชกในรูปแบบ5ยก RWS มีการให้คะแนนทุกยกคิดว่ามันจะมีผลกับไฟนี้ไหมฮะ
ผมว่ามีเยอะมากครับเพราะว่าถ้า muaythai 5ยกเราคือ2ยกมันก็ ดูออกอาวุธดูทรงกันเขี่ยไปเขี่ยมาแต่ 5 WS RWS อ่ะ5ยกอ่ะมันไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับ
มันให้คะแนนทุกยกเลย
โอ้โหนะต้องเนี้ยบ
ครับเราก็ต้อง เนี้ยบแบบเร่งทุกยกมีแรง speed แรงฮึดทุกยก ครับ
ตรงนี้นี่เราได้เตรียมทำการบ้านมาหรือยังฮะ
ก็ทำไปอยู่ครับ
นะก็หวังว่าจะได้เห็นแสงมณีผงาดแชมป์ราชดำเนินเท่ากับว่าถ้าได้แชมป์รุ่น135เส้นนี้จะเป็นแชมป์4รุ่นเลย
ครับ ครับ
โอ้ถือว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ยถ้าเป็นแชมป์4รุ่นนะ
ก็ <laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ก็ยังไม่เคยเห็นใครได้เยอะขนาดนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นไฟที่ดี
ครับ
ตอนนี้ร่างกายเหลือประมาณเดือนนึงเนี่ยร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก 60-70% ครับก็ จะตั้งใจทำออกมาให้มันเต็มที่นะครับก็
นะตอนนี้ก็เหลือแก้เกมเลยพวกนี้
ใช่ครับ
ต้องไปแก้กันใหม่
ใช่
<laughs> เย็นนี้เลย
ก็คืนนี้ครับ <laughs>
<laughs> นะอ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกันตรงนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะเพราะว่าก็อยากจะถามแสงมณีแล้วก็มีอีกแฟนๆอีกหลายๆคนก็ถามมากันเยอะเกี่ยวกับว่าจะต้องถ้ากลับไปต่อยวันอะไรเงี้ยคือมันมีโอกาสยังมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
มีโอกาสเป็นไปได้ครับครับมีโอกาสเป็นไปได้ซ้อเอกก็คุยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับแต่ผมก็บอกว่าผมยังติดสัญญา
ครับ
RWS อยู่ครับแม่ครับผมเซ็นไปปีหนึ่งเนาะ
ครับ
กับ RWS นะครับก็รอดูอนาคตดีกว่าผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
ณเวลานี้เนี่ยยังไงเราขอมุ่งไปที่อาร์เวสก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าจะวันหรือไม่วันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อนาคต
ใช่ครับ
ไม่ปิดตัวไม่ปิดโอกาส
ไม่ปิดครับไม่ปิดก็แล้วแต่แม่เอครับแล้วแต่เนี่ยครับแล้วแต่ปาสมานแล้วกันครับผมยังไงได้หมด <laughs> ใช่แต่ถ้า135มันก็พอสู้ได้ครับ135แต่ถ้าไปต่อยน้ำหนักเดิมมันก็สู้ใครไม่ได้ 145มันใหญ่ครับ
นะแล้วแต่ลูกพี่แล้วแต่ผู้ใหญ่ 145ใหญ่ไป เพราะดูตอนนี้นะครับแฟนๆผมเนี่ยเจอแสงมณีวันเนี้ยตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เจอกันมาช่วงปลายปีนู้นนะ
ครับ
ปลายปีที่แล้วนะครับดูรูปร่างดีขึ้นเยอะนะเหมือนแสงมณีที่เราเคยเห็นเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วนะ
<laughs> ครับ
ก็หวังว่าฟอร์มตรงนั้นจะกลับมานะ
ก็หวังว่าจะกลับมาครับ
อายุอานามตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
จะ28วันที่20นะครับ20มีนาใช่
สำหรับเราคิดว่าเรามีอายุยังเนี่ย28เนี่ย
ก็ถือว่ายังเด็กอยู่ครับ
<laughs> เราไม่ยอมแก่นะ
<laughs> ครับยังไม่ยอมแก่ครับแล้วก็ตั้งใจว่าเนี่ยเข็มขัดเส้นนี้ว่าจะเอาเป็นของขวัญให้ตัวเองวันเกิดด้วยครับ
ครับ ก็คือจะต่อยช่วงวันเกิดหรือว่าวันเกิดเลยเนี่ย
วันที่20เนี่ยครบ28 ครับแต่ผมต่อยวันที่ 29
อ๋อ โอ้ก็หวังว่าจะทำความสำเร็จให้ได้นะ
ครับ
อ่ะฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยแสงมณี
ก็ยังไงก็ฝากนะครับฝากเชียร์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้แสงมณีในไฟนี้ด้วยผมเชื่อว่า ไม่หมูเหมือนไฟที่แล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไฟนี้ก็เต็มที่เต็มร้อยนะครับเต็มที่เต็มร้อยไม่ได้มีปัญหา เรื่องการซ้อมแต่อย่างใดนะครับก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับวันที่29 RWS นะครับราชดำเนินชิงแชมป์135 ปอนด์กับธนูเพชรครับ ครับ
อ่ะแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนคู่ชกจากสมิงเดชเป็นธนูเม็ดแต่ว่า ทางด้านแสงมณีเนี่ยก็ยังมีความมั่นใจนะครับรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่มีการย้ายที่ซ้อมด้วยนะเห็นล่าสุดเนี่ยทั้งสภาพร่างกายทั้งจิตใจที่เรานั่งคุยตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะสัมผัสได้นะครับว่าแสงมณีเนี่ยคือดูมีความพร้อมกับไฟนี้มากๆก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับในช่วงเดือนมีนาคมวันที่ 29 แชมป์135 ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินจะเป็นของใครจะแสงมณีหรือว่าน้องธนูเพชรวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับสำหรับรายการคุยมุมสังเวียนนะครับถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้แสงมณีกันได้นะครับพิมพ์มาเลยนะครับเป็นกำลังใจให้แสงมณีกันนะครับวันนี้นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ชายสายตรงและทีมงานรวมไปถึงน้องบอลแสงมณีต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ